ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาเจอกับผมอีกทริปนะครับ NA K Tester Thailand Fishing Lure นะครับวันนี้ก็เป็นทริปมาตกปลาช่อนที่ประแส อีกครั้งหนึ่งครับผม ก็มาถึงก็ราวๆสัก หกโมงเจ็ดโมงกว่าๆนะครับตอนนี้ก็ ยังพอลมไม่แรงนะครับ ก็ยังไงก็มาติดตามรับชมครับว่าจะได้ผลงานมากน้อยเพียงใดครับกับทริปนี้ ส่วน เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น กบยางแจ็คโซครับผมสี่เซนครับใบเคาะ ใบดีดน้ำ มาติดตามลุ้นไปด้วยกันครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานให้พี่ๆน้าๆได้รับชมกันมากน้อยเพียงใดครับผม ลุยครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
เหยื่อตกกัดเลย ครับผม
All of a sudden I don't look at anything the same way.
อื ม
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna
ดูจุดนี้ครับผม เหยื่อตกกัดเลยครับผม ช่อนหรือชะโดครับ อุ้ย อย่ากัดหญ้า ปลาช่อนครับ ตีไปถูกจุดเลยครับตัวนี้ ตีไปถูกจุดพอดีเลย ซัดเลยครับผม เหยื่อตก ต้องขีบนะครับ นี่ครับผม ใส่ปลาสวยๆเลยครับ ก็ครึ่งโลได้แล้วครับตัวนี้ อ้วนๆเลยครับผม นี่ครับ ก็กบยางแจ็คโซครับ สี่เซนครับ ใบเคาะครับ ตีไปบริเวณจุดนั้นนะครับผม ถูกที่ถูกเวลาถูกจุดครับซัดเข้าให้เลย ก็ อ่างเก็บน้ำปลาใสแล้วครับ สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซฝากผลงานไว้ด้วยครับ อยู่ไหม อยู่ครับผม แรงดีจัง อุ้ยไม้ครับ พาดกับกิ่งไม้ครับผม อย่าหลุดนะ กัดกิ่งไม้ทำไม ขึ้นมา มาอีกแต้มแล้วครับผม นี่ครับผม แต่ตัวนี้เป็นแผลครับผม เดี๋ยวก็จะปลดปล่อยมันครับผมน่าจะโดนชะโดไล่กัดครับ เนี่ยตรงหางมันเลยครับผม ก็กบยางแจ็คโซครับผมสี่เส้น ใบเคาะครับดัดใบเลียว สุดยอดครับผมฝากไว้ด้วยครับกบยางแจ็คโซ ปล่อยครับตัวนี้เป็นแผลน่าจะโดนชะโด ปล่อยครับ อ่าไปแล้วครับผม สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซ อยู่ครับผม คิดแล้วว่ามันต้องมีตัว ใสสวยครับ มาอีกแต้มนะครับผม อืม อืม นี่ครับผม ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับก็ไซส์สวยๆแล้วครับผม ก็ราวๆสักห้าขีดได้ครับตัวนี้ ก็ตีไปบริเวณจุดชายผักตบนะครับคิดว่ามันต้องมีตัวมีตัวจริงด้วยครับ ก็ตีไปสักสามสี่ไม้ได้นะครับ ก็นี่ครับผม กบยางแจ็คโซครับสี่เส้น สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซ หาตัวต่อไปครับ ย้ำไปจุดเดิมให้ดูครับ อืม อืมโอ้ยหลุด อะไรวะเนี่ย อืม โอ้ หลุดครับ อืม แน่นๆแล้วนะครับ น่าจะกัดโดนไม่เต็มที่ครับ เหยื่อตกซัดเข้าให้เลยครับ ไม่เป็นไรครับผม หาตัวต่อไป